เหวี่ยงตัวนี้ลูกนัดแรกจะเป็น38นะครับแล้วก็นัดที่2จะเป็น357เนี่ย โอเค กลางเลยเนาะ โอเคครับอันนี้ลูก357กำลังเข้านะครับ ครับปิดนะครับ อันนี้เป็น357นะครับผมไม่คุ้นเคยแล้วก็ขยง357ครับ โอ้ ต่อเก่าออกมา ขึ้นไปแล้วครับ ทดสอบนะครับ ไปนู่นครับตามไปยิงครับ โหได้อารมณ์ครับ วันนี้มาพบกับปืน เฮนรี่คานเหวี่ยงนะครับ
ไอ้นั่นไง
สวยงามมากเลยครับเป็นปืนขนาด.357นะครับอันนี้ครับ คือ number แล้วก็ดูครับ หูสะท้อนแสง แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นทองเหลืองนะครับ ทีนี้เราก็มาดูด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็เป็น
ขนาดวัตถุแล้วปกติถ้าทั่วไปก็มืดแล้ว ถ้าเป็นเด็กเรามืด
ขนาด caliber .38 .357 แมกนัมนะครับ โอ้โหมันสวยมากเลยครับ ลำกล้องเป็นทรงเหลี่ยมนะครับแล้วก็ศูนย์ หน้าเป็นตุ่มเหลือง ครับตุ่มทองเหลืองแล้วก็หลอดกระสุนมีบรรจุได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ลายไม้สวยงามมากครับเดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนี้อีกทีนึงครับ ฝั่งนี้นี่ จะเห็นยากในตรงสือนะครับ เฮนรี่ ศูนย์หลังก็ปรับได้เดี๋ยวผมจะลองยิงสัก2-3 นัดครับ นะครับคานเหวี่ยงตัวนี้ลูกนัดแรกจะเป็น38นะครับแล้วก็นัดที่2จะเป็น357เนี่ย โอเคลูก38เข้าไปแล้วนะครับ ผมยิงนัดแรกนะครับ มันจับไม่ถนัดนะจับอย่างนี้โอเค ลองที่เป้ากลางนะครับ กลางเลยเนาะ
โอเคเลยครับ
โอ้ผมรอเลยนะโอเคขออีกทีนะครับ ผมจะทำให้เห็น โอเคครับอันนี้ลูก357กำลังเข้านะครับ เอาหมายใหม่หยอดได้ใช่ไหมพี่
หยอดได้ครับ
ครับปิดนะครับ อันนี้เป็น357นะครับ โอ้ผมไม่คุ้นเคยแล้วก็ขยง357ครับ โอ้ แต่ว่ายิงได้แล้ว recoil ไม่มาเนี่ยผมงงมากเลยเพราะว่า357เนี่ยปกติจะกระแทกหัวไหล่อาจจะด้วยปืนเนี่ยมีน้ำหนักพอสมควรเพราะว่าลำกล้องเหลี่ยมนะครับก็เลยอยู่ได้แล้วก็เสียงแรงแล้วก็ เข้ากลางปืนเขาแม่นมากเลยครับระยะประมาณ10 เมตรโอ้โห โอเคครับขอบคุณครับ จริงๆเข้าตรงนี้ได้เลยครับ 2 3แล้วก็ตรงนี้จะมีติ่งนะครับจะมีติ่งเราก็จะใส่เข้ามานะครับแต่ต้องใจรักนิดนึงแล้วก็ข้อควรระวังคืออย่าเอามือไปขวางลำกล้องตรงนี้เดี๋ยวมือทะลุนะครับบางทีเราพลาดพลั้งมาครับแม้เรายังไม่ทำอะไรก็ตามแล้วก็ลำกล้องระวาใส่เนี่ยก็อย่าหันขึ้นบนนะครับตรงนี้ครับ โอเคได้แล้วครับ ผมจะลอง3 นัดนะครับ ต่อเก่าออกมา จิ้มไปแล้วครับ ทดสอบนะครับ ไปนู่นครับตามไปยิงครับ โหได้อารมณ์ครับแล้วที่ได้แน่ๆคือไม่มี recoil เลยเหลือเชื่อเลยครับปืนเขาแน่นอนครับหล่อเท่ขอบคุณครับ